สวัสดีครับ วันนี้พบกับรวิทย์อังคณาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปเรือไททานิกกันนะครับ
พูดดังๆหน่อย
ก่อนอื่นเราจะวาดเป็นซี่โครงแบบนี้เบี้ยวๆหน่อย บ้านผมมีใบบรรทัดแต่ว่าใบบรรทัดไม่ค่อยใช้นะฮะ นี่ก็โค้งมาแบบนี้เลย แต่อันนี้เตี้ยหรือว่าสูงก็ได้ ผมจะเรียกสูงกันแล้วกันนะฮะ เพราะมันดูดีกว่านะฮะ เราจะวาดใบพัดกัน อันนี้ไม่ต้องวาด วาดน้ำก็ได้นะฮะ แล้วทีนี้เราจะวาดเป็นแบบนี้นะฮะ ดูจากรูปด้วยนะฮะ ไปติดตามได้นะ ในช่องปูเป้คิชลินนะฮะ อย่าลืมติดตามนะฮะ นี่วาดปล่องคอมกัน นี่วาดปล่องคอมสี่ปล่องนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ นี่เราจะมาวาด นี่ นี่ก่อน มันสามารถ มันไม่ใช่กระจกนะฮะ เป็นเอาไว้ทางเดิน ต้องมีเป็นที่กัปตัน ไม่ต้องวาดผมก็ได้นะครับ เหมือนใครต่างๆอะ แล้วอย่าไปลืมดู YouTube นะคะ มันอยู่ใน YouTube เรือไททานิกอะ เวลามันล่มมันจะชมเขาน้ำแข็งก่อนแล้วก็ล่ม โอเค แล้วทีนี้เราจะวาดเหมือนก้อนเมฆนะคะ แต่ว่ามันคือควัน โอเค อ่ะ เราจะวาดรั้วเลย รั้วม้า ไม่ใช่นะคะ เป็นรั้วของเรือ ตรงนี้ว่าปกเก้าจะทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แจ็คกับโรสที่ยืน ตื้อ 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 เพื่ออะไรวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ นี่ทีนี้เราจะวาดบันไดแบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่สวยหน่อยนะ เพราะว่าผมวาดไม่เป็นบันได แล้วทีนี้เราจะวาดเสาที่ลงเรือ ไม่รู้ว่าเสาอะไรก็ไม่รู้ วาดไปก่อน นี่ ทีนี้ นี่ดูดิ อย่างสวยอะ ทีนี้เราจะมาวาดอันอื่นกันนะครับ เราจะมาวาดตรงนี้ ไม่ใช่โอ้โห โคตรไม่ตรงแต่ตรงอยู่นิดนึงนะ ทีนี้เราจะมาวาด นี่ หน้าต่าง รู้แล้วนะคะว่าใครอยากไปดู YouTube อะ เรือไททานิก ไปดูอยู่ที่ YouTube นรบิทได้นะเลยนะคะ มันมีเกี่ยวกับเรื่องไททานิกด้วยนะคะ นี่ เหมือนเป๊ะปะ ถ้าไม่เหมือนขออภัยที ช่วงนี้ผมเล่นเกมบ่อย เล่นเกมพวก Minecraft อะ ผมไปเจอพิชโนกับ ผมไปเจอวิชมอลกับนูบมา กับแฮกเกอร์มา ไม่เกลียดมาก สร้างบ้านโคตรเจ๋งเลยอะ ผมยังสร้าง ไม่ถนัดเลย ดูดิ แล้วจะไปเล่นทำไมวะ เปิดเกมนี้ทำไมก็ไม่รู้ค่ะ โอเค มีหน้าต่าง โหโคตรมาก ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมวาดต่อแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาวาดไฟกัน ไฟมันก็จะมีนะฮะ เป็นแสงสว่างแบบนี้ นี่เป็นแสงสว่างเลย อันนี้เป็นห้องกัปตัน นะครับ ผมวาดหลายอันเลยเห็นไหม ดู ผมวาดหลายอันเลย ดูสิ เรือไททานิก อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ ไม่ใช่ด้านหน้า ถ้าด้านหน้าก็จะเป็น อันนี้เป็นของฮิชพอ นี่ด้านหน้า เห็นไหม ถ้า ให้ FC ไม่เห็น เอ้ย <laughs> ตลกมาก ถ้า FC ไม่เห็นก็ ปรับมุมกล้องได้นะครับ นี่มุมกล้อง เทน นี่ปองเคินควร แล้วก็ด้านหน้า ดู วาดเหมือนปะ เรือชูชีพอันนี้ปาร์ตี้กันนะคะ นี่ปองควร นี่ควร นี่ปาร์ตี้ นี่ดู สวยเวอร์มังอลังการมาก นี่ดู ดูก่อนท่านผู้ชม นี่คือเรือชูชีพ นี่เรือชูชีพเนี่ย นี่เรือชูชีพ ผมว่าไปมากเลย อันนี้คือ มันคือเรือชูชีพของเก๋ ดูเรือไททานิคของเก๋มาก เก๋จัดประหลัดบอก ดู ดูดิ นี่อย่างเก๋อะ นี่ อันนี้คือเสากระโดงเรือ นี่เสากระโดงเรือ อันนี้คือปล่องควันที่อยู่ด้านหน้าผม อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะ วาดไปก่อนอะดูดิ เนี่ย ตรงเนี้ย วันนี้ สนุกกันไหมเพื่อนๆกับ FC ถ้า ไม่สนุก งั้นวาดต่อแล้วนะ โอเค ทีนี้เราจะมาวาดกระจกกันนะคะ นี่จะใช้แบบ กลมๆแล้วก็เป็น เครื่องหมายบวกของเรือไททานิคเมื่อกี้นะที่ผมโชว์ไว้ ไหนนะนี่ไง แล้วละ นี่ มันเครื่องหมายบวกเลย นี่ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ตรงไหน นี่วะตรงนี้ครับ นี่เหมือนเครื่องหมายบวกเลย เราจะมาทำกัน ดู ผมลืมบอกไปถ้าใครอยากดูของเทเวอร์ธนสันก็ติดตามช่องเทเวอร์ธนสันได้นะครับ
บ๊ายบายยัง
เดี๋ยวมาดูก่อน
เดี๋ยวจะนานไป
แม่บอกว่าจะนานไปนะคะ วันนี้ขออภัยด้วยนะคะ แม่ผมเรียก งั้นวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย